พี่บาสคะ
ว่าไงครับ
ปรึกษาหน่อยค่ะ
ได้เลยน้อง
หนูจะรู้ได้ไงคะว่าหนูจะเป็นข้าราชการได้
อ๋อ นี่คือข่าวกำลังดราม่าเลย คืออย่างนี้ใช่ไหมที่เขาบอกว่าคนจบวุฒิป.ตรีไม่ใช่ทุกคนสามารถสมัครข้าราชการได้ถูกต้องไหมน้อง
ใช่ค่ะ
โอเค วิธีการดูแบบนี้นี่ตามมาโหกำลังดราม่าเลยเนอะช่วงนี้ คือถ้าน้องอยากรู้ว่าน้องจบวุฒิป.ตรีเนี่ยแล้วน้องสามารถสอบข้าราชการได้ไหมง่ายๆ นี่เข้าไปเลยครับน้อง พิมพ์คำว่าเช็ควุฒิกพคราวนี้เราจะขึ้นเว็บแรกแบบนี้เนอะน้องก็คลิกเข้าไปเลยครับ น้องจะเจอหน้านี้ และน้องบอกว่าน้องอยากรู้ว่าคนแบบน้องเนี่ยมีโอกาสที่จะสมัครข้าราชการได้ไหมน้องก็เลือกระดับการศึกษาก่อนเลย ยกตัวอย่างเช่นเป็นป.ตรีเนอะและน้องก็ลองดูว่าคณะของเราเนี่ยน้องสามารถสมัครได้ไหมเช่น สมมุติว่าน้องจบคณะบริหารละกันบริหารธุรกิจแล้วกันโอเคไหมน้องก็พิมพ์แบบนี้ได้เลย แล้วน้องก็กดคำว่าค้นหาครับ หากมีชื่อมหาวิทยาลัยของน้องพร้อมกับคณะต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้วยกติกาของแพลตฟอร์มนี้ทำให้พี่บัสไม่สามารถลงคลิปตัวเต็มได้ ถ้าใครอยากได้ความรู้ฉบับเต็มความรู้ดีๆแบบนี้ สามารถดูต่อได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยครับ